ช่วงนี้ค่ะเข้าสู่ฤดูการทำนาปีชาวนาหลายคนนะคะ ในพื้นที่ต่างนำรถไถมาออกไถนา เพื่อเตรียมแปลงนาปลูกข้าวกันค่ะ ทั้งนี้เพื่อเตรียมที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวและปักดำกล้าข้าวให้ทันในวันพืชมงคลซึ่งปีนี้นะคะ ตรงกับวันที่ สิบสาม พฤษภาคม โดยเชื่อว่าเป็นวันดีค่ะ เป็นสิริมงคล หากทำการเพาะปลูก พืชผลทางการเกษตรก็จะเจริญงอกงามและได้ผลผลิตดีนายสุขีรอดภักดีอายุ สี่สิบเก้า ปี ชาวบ้านหนองสวรรค์หมู่ ห้า ตำบลเชียงพินนะคะ บอกว่ามีพื้นที่ปลูกข้าวจำนวน สิบสาม ไร่ ยอมรับว่าได้รับผลกระทบจากน้ำมันแพงขึ้น ทำให้ต้นทุนในการปลูกข้าวสูง เป็นเงินจำนวน สองหมื่น บาท โดยจะมีค่าน้ำมันรถไถค่ะ สามพัน บาท หากคิดค่าจ้างไถปัจจุบันไร่ละ สามร้อย บาท ค่าแรงหว่านข้าววันละ สี่ร้อย บาท และค่าปุ๋ยก็แพงขึ้นมากด้วยค่ะ ส่วนราคาข้าวเปลือกกลับถูกลง โดยทุกปีนะคะ ตนได้ข้าวเหนียวที่ปลูกจำนวน สองร้อย กว่ากระสอบ ซึ่งปีนี้จะไม่นำข้าวไปขายค่ะ จะเก็บเอาไว้กินหรือแบ่งให้กับญาติพี่น้อง เพราะปีที่แล้วยอมเอาข้าวไปขาย เพราะว่าจำเป็นต้องใช้เงิน ได้เงินมาเพียง หนึ่งหมื่น บาท อยากฝากถึงรัฐบาลลุงตู่ค่ะ ช่วยชาวนาให้ราคาข้าวสูงขึ้น และให้ราคาน้ำมันลดลง จะทำให้ต้นทุนในการปลูกข้าวลดลงด้วยนายสุชาติลีบาง อายุ สี่สิบสี่ ปี ชาวบ้านดอกเกียรติ หมู่ สิบ ตำบลเชียงพินนะคะ มีพื้นที่ปลูกข้าวจำนวน สิบสอง ไร่ ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันค่ะ โดยปีที่แล้วนะคะ ได้ข้าวเหนียวที่ปลูกจำนวน สองร้อย กระสอบ อยากให้รัฐบาลมาช่วยเหลือชาวนาที่ปลูกข้าว ให้ราคาข้าวกลับมาขึ้นดีกว่าเดิม ยอมรับว่าชาวนาบางรายนะคะ ก็ยังทำนาเหมือนเดิม แต่บางรายค่ะ ก็เลิกทำนาไป เพราะว่าต้นทุนสูงมาก หันไปทำงานรับจ้างแทน โดยปีนี้นะคะ ตนต้องจ้างคนมาดำนาช่วย ใช้ระยะเวลาประมาณ สาม สัปดาห์ค่ะ ใช้แรงงานประมาณ สิบ คน รวมทั้งไถนาด้วย คิดเป็นเงินค่าจ้างวันละ สี่ร้อย บาทต่อคนค่ะ